ทำไมอะไรอ่ะขนาดเวลาเราเป็นผู้ต้องหาเนี่ย นะครับ ตำรวจเขาเรียกไปปุ๊บฆ่าคนตายก็ต้องเอาจะสู้คดีไหม จะสู้คดียังไงมีหลักฐานอะไรไหมเอามาแสดงไอ้นี่ไม่มีครับรวบรวมยื่นเลยครับ ผมว่ามันเร่งรัดไปนะครับท่านกกตคุณจะรีบไปไหนครับ นะมีใบสั่งหรือเปล่าครับพี่น้องฝากด้วยนะเรื่องก้าวไกลเนี่ย เนี่ยแล้วแนวโน้มว่าจะยุบเขาอะ จะยุบเขาอย่างเรียมอะแต่มีทางเดียวก็ก้าวไกลก็สู้ชนะฟาวเนี่ยถ้าสู้อย่างอื่นผมดูแล้วท่าทางจะลำบาก เพราะดูแล้วเนี่ยมัน นะมัน ผมเข้าใจผมเองนะมันเหมือนปักธงไว้แล้วว่าเขาผิดเนี่ย ไม่รู้เหมือนจะทำลายล้างเขา นะเอ่อต่อสู้ทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยสู้เขาไม่ได้ไม่มีใครเลือกก็ใช้วิธีการอย่างนี้แหละฮะ ร้องเรียนบ้างอะไรบ้างเนี่ยเนี่ยหลายคนเนี่ยใครตะใครไปร้องเรียนเขาเต็มเนี่ย นะก็ลงเลือกตั้งก็แพ้ประชาชนไม่เลือกก็ต้องใช้วิธีการเตะตัดขาหรือเปล่า อันนี้ก็ฝากกกตดูแลหน่อยนะฮะ นะ เพื่อถอนคำร้องไปได้ก็ดีก็อย่าไปยุบพรรคการเมืองเลย มันเป็นความหวังเป็นเป็นตัวแทนของประชาชนสิบสี่ล้าน อ่ายุบกกตดีไหมครับยุบมันไม่ได้นะเขามีอำนาจ เอ่อนะครับว่ากันไป อืม อ่า เอ่อว่ากันไปนะ มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจนะ พี่เดย์เขาก็จะให้ความรู้กันทุกวันเนี่ย เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ตัด นะเอ่อ อืม ตัดโค้งตัดคลิปไปลง TikTok ให้พี่เดย์ด้วยนะ อันไหนที่น่าสนใจเป็นประโยชน์ตัดไปเลยนะครับไปเอาไปลงดีๆอย่าให้ทัวร์ลงกูล่ะ นะครับอันนี้ก็ฝากฝากพี่น้องไว้มีอะไรบ้างครับ ที่น่าสนใจอืม เอ่อพวกอาหารเสริมอะไรต่างๆเยอะนะตามอินเทอร์เน็ตอะไรเนี่ยไม่จำเป็นก็อย่าไปกินไม่อะไรมันนะ นะเอ่อยาลดน้ำหนักอะไรพวกนี้อย่าไปยุ่งนะลดน้ำหนักก็ออกกำลังกายแล้วคุมอาหารนะพักผ่อนเยอะๆ อย่าไปกินนะครับเดี๋ยวนี้ยาลดน้ำหนักอะไรต่ออะไรแล้วก็ไอ้พวกศัลยกงศัลยกรรมก็เยอะ พยายามอย่าไปยุ่งกับไอ้พวกศัลยกรรม นะพ่อแม่ให้มาแค่ไหนก็แค่นั้น นะอย่างผมก็หล่อเสมอต้นเสมอปลาย มันจะเหี่ยวจะย่นมันก็ตามอายุขัยตอนนี้มันก็เท่าไหร่ อายุก็หกสิบกว่าแล้วแม่งจะจะจะติงตังอะไรนะนะครับเออ อืม เปิดใจสาวฝึกงานโรงพยาบาล ถูกผู้ช่วยพยาบาลชายล็อกคอหวังลวนลามก่อนเธอสู้กับเผยสวมรอยเอาอาหาร มาส่งหลังดื่มสุราช่วงเกิดเหตุเดินอ้อมมาด้านหลังพร้อมล็อกคอ พยายามลากไปที่ประตูหนีไฟล่าสุดผู้ก่อเหตุถูกให้ออกจากโรงพยาบาลปลดจากราชการแล้วโอ้โห น่ากลัวนะไอ้พวกหื่นกามเนี่ย อืม นะครับ ไอ้พวกนี้แย่นะเนี่ย นะไป ลวนลามเขาเนี่ยจำคุกสิบปีนะข้อหาก็ทำอนาจารนะ มันเยอะนะไอ้พวกหื่นพวกอะไรเดี๋ยวนี้มันเยอะนะครับพี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวังตัวคุณผู้หญิงทั้งหลายอย่าไว้ใจนะ ไว้ใจอะไรไม่ได้เนี่ยเนี่ยนะครับอืม อืม ปิดโครงการควบคุมประชากรลิงลพบุรีรอบสอง เหตุกรงเต็มกรมอุทยานจับเกือบ หนึ่งพันสองร้อย ตัวรองบประมาณปรับปรับปรุงกรงรองรับเพิ่มโอ้จับไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ตัว ก็จับไปแล้วก็ไปดูแลเขาด้วยนะไม่ใช่ไปฆ่าเขานะ นะลิงเนี่ยมันไม่ผิดหรอก เขาอยู่มานานแล้วแล้วบ้านเรือนก็ไปอยู่ตามที่หลังเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอด นะผมก็เป็นคนรักลิงนะ เพราะฉะนั้นจับเขาไปแล้วไม่ใช่ไปฆ่านะครับบาปกรรมนะ ต้องเอาเขาไปดูแลนะครับ ลิงมันไม่ผิดหรอกครับ มันไปแย่งอาหารเพราะอะไรเพราะมันเพราะมันหิว นะครับ เข้าใจไหมครับเพราะว่าตรงนั้นเขาอยู่มาก่อน นะครับแล้วเสร็จแล้วก็มีบ้านเรือนความเจริญมา ก็ไปแย่งที่เขา นะผมเป็นคนรักสัตว์นะก็ถึงบอกว่าจับเขาไปแล้วก็ดูแลเขาอย่าไปฆ่าเขานะบาปกรรม ทั้งสัตว์ทั้งคนเนี่ยเขาก็อยากเอาตัวรอด อืม <coughs> นะครับตอนนี้ก็จับไปแล้วพันสองร้อยตัวก็เยอะนะ นะครับต้องดูแลเขาด้วยนะครับฝากด้วย เออ อืม อืม นอกนั้นก็เป็นเรื่องอะไรเรื่องหวยเกษียณนะครับรัฐบาลนี้ก็เอาละ มอมเมาประชาชนอีกแล้วหวยเกษียณวันๆก็มีแต่เรื่องหวยหวยบนดินใต้ดินการพนันไอ้สิ่งเหล่านี้ผมว่ารัฐบาลไม่ควรสนับสนุน คือไม่ว่าหวยบนดินหวยใต้ดินอะไรต่างๆนะผมว่ามันเป็นการมอมเมาประชาชนเรามีค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยแทนที่จะไปซื้อข้าวซื้ออะไรกินก็มาซื้อหวย นะหวังลมๆแรงๆอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะ นี่อะไรครับตำรวจปสรวบคาด่านครับด่านตำรวจนะเครือข่ายยาเสพติดลอบขนยาบ้าสิบสองล้านเม็ด ซุกในกล่องเลี้ยงผึ้ง นะครับโอ้โหมัน ด่านตำรวจนี่มันก็จำเป็นนะ จำเป็นต้องมีด่าน แต่ต้องไม่รีดไถนะ นะตรวจสอบยาเสพติดการพนันอะไรพวกนี้ดีครับแต่ต้องไม่รีดไถนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เนี่ยคดีพวกยาเสพติดมันเยอะ อืม อืม เออมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ เงินดิจิตอลวอลเล็ตเมื่อไหร่ได้เมื่อวานนี้คุยกับชาวบ้านที่โคราชผม เอ่อผมถามเขาว่า เขาคิดว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทรัฐบาลจะมีแจกไหม บางชาวบ้านบอกห้าสิบห้าสิบหวังไหมเขาบอกเขาไม่หวังแล้ว ถามว่าสมัยหน้าจะเลือกเพื่อไทยไหม คนที่เคยเลือกเพื่อไทยเขาบอกว่าขอคิดก่อน เพราะว่าคราวที่แล้วก็หาเสียงก็เหมือนกันแหละ ถ้าทำไม่ได้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าเขาจะเข้าใจว่าเป็นการโกหกประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพรรคเพื่อไทยทำไม่ได้เนี่ยสมัยหน้าเนี่ยชาวบ้านทางอีสานเนี่ยผมถามมาเนี่ยถามหลายคนที่โคราช คิดก่อน ว่าคราวหน้าจะเลือกไหมแต่คราวที่แล้วเลือกแต่คราวหน้าไม่รู้จะเลือกหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่หาเสียงไว้เนี่ยมันคือการขี้คุยขี้โม้ชาวบ้านเขาว่านะถ้าทำได้ก็อาจจะเลือกแต่ทำไม่ได้เขาก็ไม่เลือกเพราะมันขี้คุย นะโกหกประชาชนก็ไม่เลือก นะ ตอนหาเสียงแจกทันทีหนึ่งหมื่นตอนหาเสียงลดค่าน้ำค่าไฟน้ำมันทันที ขึ้นค่าแรงทันทีตอนนี้แหละไม่มีอะไรทันทีเลย ตอนนี้ยังถามว่า แจกกี่โมง ลดราคาน้ำมันกี่โมง เห็นนะนะ รถไฟฟ้าฟรีตลอดสายยี่สิบบาทกี่โมงมีแต่ข่าวว่าเพิ่มราคา ราคารถไฟฟ้ามาสองวัน นะครับอืมนะ อืม ไม่หวังเงินครับ หวังช่วยตัวเองอย่างเดียว นะครับ นะครับนี่ก็คือน้ำมันเดี๋ยวต้องต้องหาเสียงว่าเลือกพรรคผมน้ำมันขึ้นทันทีนี่ประชาชนก็แซวค่าไฟแพงมากผงชูรสก็ขึ้นขึ้นทุกอย่าง นะครับค่าแรงขึ้นกี่โมงค่าไฟมีแต่ขึ้นนะ ทำไมรัฐบาลไม่ส่งเสริมอาชีพจะไปเน้นแจกส่งเสริมอาชีพส่งเสริมการทำมาหากิน ไม่หวังน้ำบ่อหน้าแพงทุกอย่างนี่ประชาชนก็แสดงความคิดเห็นมานะฮะ อืม ขอความเห็นให้ต่างชาติซื้อที่ดินหน่อย ก็ให้ต่างชาติซื้อที่ดินก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่ามันจะได้เงินเข้าประเทศเพราะทุกวันนี้ประเทศเรามันไม่ มันมันไม่มีเงิน นะเพราะฉะนั้นให้ต่างชาติซื้อที่ดินก็เป็นเรื่องที่ดีพอซื้อแล้วก็เอาไปไม่ได้ นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะในยุคปัจจุบันนะ นะแต่ก็อาจจะต้องควบคุมบ้างว่าซื้อได้ใน โซนไหนอะไรไงคอนโดคอนโดให้เขาซื้อไปเถอะครับ นะไม่เป็นไรหรอกเพราะเดี๋ยวนี้ นะคอนโดต่างๆเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะในกรุงเทพในพัทยาในภูเก็ตก็เป็นของต่างชาติทั้งนั้นนะคนไทยก็เป็นแม่บ้าน ส่วนใหญ่นะรับจ้างทำความสะอาดคนสวนขับรถ นะ นะครับอันนี้เรื่องจริงนะผมถามมาเพื่อนผมอยู่ภูเก็ตเป็นนักธุรกิจ เขาบอกพี่เดก็คอนโดต่างๆเนี่ยในภูเก็ตในอะไรต่างๆก็เป็นของต่างชาติของรัสเซียบ้างของอะไรบ้าง คนพวกนี้ก็เอาเงินมาลงทุนนะเพราะประเทศเรามันไม่มีเงินมันจน นะรัฐบาลเราบริหารไม่เก่งเหมือนเขา ไม่เหมือนผู้นำสิงคโปร์ไม่เหมือนผู้นำเกาหลีของเรามันไม่เก่ง นะแล้วก็ประเทศเราเนี่ยการทุจริตการโกงมันเยอะ นักการเมืองขี้โกงเยอะวันๆมีแต่ข่าวทุจริตข่าวทุจริตเต็มไปหมดเลย นะซื้อของแพงเครื่องออกกำลังกายสามแสนก็ซื้อเจ็ดแสนทั้งทั้งที่ประเทศเรายากจน นะครับนะเครื่องออกกำลังกายสามก็ขายเจ็ดแสน นะทุจริตมันเยอะกินหัวคิวอะไรต่างคือบ้านเมืองเราเนี่ย มันมีโจรมาปกครองบ้านเมืองเยอะ คนไม่ดีมาปกครองบ้านเมืองเยอะจริงไหมครับพี่น้องครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เนี่ยรายการพี่เดมันจะได้แบบกระจายไปคนจะได้ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับเออพี่เดก็จะพูดทุกวันเนี่ย นะ ให้ความรู้กันทุกวันเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนนะใครคดีความไม่คืบหน้าถูกกลั่นแกล้งถูกรังแก ต้องการออกข่าวออกทีวีก็มาหาพี่เดครับ การแถลงข่าวอะไรต่างๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเองท่านเป็นบริการประชาชนนะใครมีปัญหาอะไรก็แจ้งมาได้เลย นะ หลายคนถามว่านายกจะลาออกไหมจะยุบสภาไหม นะ ลุงป้อมจะได้เป็นนายกไหมอ่าก็ว่ากันไป นะก็ว่าว่ากันไปนะอืม เอ่อการเมืองก็แย่ อืมอืมจ้ะอืมนะ เออ อืม อืม อืมมีอะไรบ้างนะครับ อืมดูนะครับมีข่าวสารอะไรบ้างเดี๋ยวดูนะพี่เดก็จะหามาให้ ล่าไอ้บอไอ้ชอวัยสิบหกพัวพันคดียิงนักศึกษาวิทยาลัย คู่อริตายหนึ่งรายเจ็บหนึ่งคน วันนี้ นะครับอืมเนี่ยก็ตามตามล่าตามจับไอ้พวกนักศึกษาวัยรุ่นตีกันยิงกันเยอะนะใครมีลูกมีหลานก็ดูแลนะเราไปเรียนช่างกลนะไปเรียนหนังสือ ไม่ใช่ไปเป็นโจรเป็นนักเลงก็ฝากด้วย ทลายคลับอวกาศไม่มีใบอนุญาตสถานบริการพบนักท่องเที่ยวมีสารเสพติดในร่างกายหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนพบมีอายุต่ำกว่ายี่สิบแปดคนที่ชลบุรี ไอ้พวกนี้ไม่มีใบอนุญาตแล้วมันเปิดได้ยังไงแล้วตำรวจไม่รู้เลย อย่างเงี้ย นะครับ นะ เยอะแยะไปหมดเลยผับสถานบริการไม่มีใบอนุญาตมันก็ผิดกฎหมายแล้วผู้ว่าต้องรับผิดชอบไหม นะเพราะอะไรเป็นเจ้าพนักงานที่ออกใบอนุญาตนายอำเภอต้องรับผิดชอบไหม ตำรวจต้องรับผิดชอบไหมตำรวจไม่รู้หรอกครับมีผับเถื่อน นะครับ นะ แล้วมันไม่ได้เปิดธรรมดาเปิดกันเปิดเผยนะมันไม่ได้หลบหลบซ่อนๆนะผับเนี่ยคนเท่าก็เป็นร้อยเป็นพันเข้าไปเข้าไปเที่ยวไปกินเนี่ย ผลประโยชน์รายเดือนเท่าไหร่ต้องจ่ายผู้ว่าหรือเปล่า นะต้องจ่ายนายอำเภอหรือเปล่าต้องจ่ายตำรวจหรือเปล่าตำรวจไม่รู้เรื่องเลยครับ นะ ประชาชนรู้หมดแต่แต่รู้ว่าต้องไปเที่ยวที่ไหนผับเถื่อนอะไรต่างประชาชนรู้หมด แต่ตำรวจไม่รู้ยังไง นะเนี่ยแหละครับบ้านเมืองเรามันเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ นะวันๆเนี่ยกินเงินเดือนภาษีเนี่ยเราทำหน้าที่นะเนี่ยผับเถื่อนเนี่ยยาเสพติด เด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบอะไรต่างเนี่ยมันต้องจับกุมตำรวจตำรวจต้องเอ่อใครรับผิดชอบก็ต้องไล่ออกจากราชการผู้ว่าในอำเภอมันไม่ต้องรับผิดชอบเลย ทั้งผู้ว่าทั้งนายอำเภอมีหน้าที่และเกี่ยวกับเรื่องการออกใบอนุญาตสถานบริการเนี่ย คุณก็ต้องตรวจตาดิครับเป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอเป็นอะไรจริงไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะเวลาพี่เดมาจัดรายการช่วยกันพิมพ์ นะช่วยกันแชร์ช่วยกันพิมพ์นะเนี่ยบ้านเมืองเราเป็นอย่างเงี้ย นะครับมันควรจะไล่ออกไหมล่ะทั้งตำรวจทั้งนายอำเภอทั้งผู้ว่าเนี่ยมันมีหน้าที่นะมันหน้าที่ของเอง ทั้งฝ่ายปกครองทั้งตำรวจเนี่ยมันหน้าที่โดยตรง เนี่ยปล่อยให้มีผับเถื่อนแล้วเปิดตั้งนานมียาเสพติดด้วยอะไรด้วย นะ อย่างมากก็แค่ย้ายอย่างเงี้ยมันจะย้ายไปไหนวะ คนไม่ดีมันต้องให้ออกจากราชการ และผู้วงผู้ว่าก็ต้องรับผิดชอบ อืม อืม สาวประเภทสองอายุยี่สิบสี่ปีเจ้าหนี้บังคับพี่น้องวัยสิบห้าปีและสิบสามปีค้าบริการขัดดอกครั้งละ พันห้าร้อย ถึง สองพัน เจ้าหนี้ได้ค่าในหน้า ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทบางครั้งก็หักหนี้จนหมดโอ้โหนี่ดู นี่แหละครับ อย่าไปยุ่งกับหนี้นอกระบบเนี่ยนะดูข่าวเนี่ย พอไม่มีตังค์จ่ายปุ๊บ เขาก็เอา เด็กวัยสิบห้าวัยสิบสาม ไปขายบริการแล้วก็ขัดดอกครั้งละพันห้าโอ้โหเนี่ยครับ รัฐบาลเศรษฐาตำรวจว่าไง นี่ละบ้านเมืองเรามันดูนะมันไปกันใหญ่แล้วไอ้พวกนี้นอกระบบเนี่ย นะครับเนี่ยบคมร่วมกับ นะ นายสุรเกียรติ ร่วมกันจับนายสุรเกียรติ กล่าวหาว่าค้ามนุษย์โดยเป็นธุระจัดหาเนี่ยนะเอาเด็กไปเนี่ยนะครับอันนี้หนักนะค้ามนุษย์มึงติดคุกตายเลยเนี่ย โอ้ยจับได้ที่บริเวณคอนโดแห่งหนึ่ง หมู่หนึ่งตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีโอ้โห แต่พฤติกรรมพวกนี้นี่มันต้องเอาลงโทษหนักๆค้ามนุษย์นี่หนักนะติดคุกหัวโตนะ นะโทษหนักมากค้ามนุษย์เนี่ย เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยเอาไปขายบริการเนี่ยนะ อืม ไม่ไหวอันนี้นี่นอกระบบนี่มันจะไปกันใหญ่แล้วนะ อืมนี่อะไรครับตำรวจปคมรวบหนุ่มขี้ยาวัยสามสิบแปดฉายาไก่จ๋าหลอกเด็กสาวสิบสี่เสพยาก่อนล่วงละเมิด พบประวัติเข้าออกคุกหลายครั้งไอ้นี่ก็เหมือนกันนะยาเสพติดรัฐบาลต้องเร่งนะ ฝากเศรษฐาด้วยนะอืม ดูข่าววิทยาเสพติด เออ อืม เออ บางคนภายนอกดูดีใส่แบรนด์เนมแต่แต่กลวง รวยปลอมขับรถหรูแต่แลกเช็ค บางคนซอมซ่อแต่ผ้าคีริ้วห่อทองเนี่ยคือคนรวยก็ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยอวดอ่ะ มีแต่พวกคนจนเนี่ย ชอบอวด นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะมีคนก็โพสต์เนี่ยนะใส่แบรนด์เนมขับรถหรูแต่รวยปลอม วันๆก็ไปยืมนะแลกเช็คมั่งเช็คเด้ง ทำตัวกินหรูอยู่สบายนั่ง first class แต่เป็นหนี้ไม่ใช้ นะนะครับอืม อืม สำนักพุทธ ยึดทรัพย์ร้อยล้าน ไอ้โล้นหลอกล่อ หลอกล่อสมสู่ลูกศิษย์อดีตเจ้าสำนักลัทธิถวายตัว ต่ออายุไข ลูกศิษย์ทำไมโง่จัง นะครับเนี่ยคนไทยเนี่ยบางทีไปหลงเชื่ออะไรนะการศึกษาสูงบางคนเป็นหมอเป็นอะไรข้าราชการเป็นตำรวจนะ ไปหลงเชื่อเนี่ยไอ้ไอ้โล้นหลอกล่อสมสู่ลูกศิษย์ นะว่าถ้าจะต่ออายุไขก็ต้องมาเป็นไงมีเพศสัมพันธ์มีอะไรพวกนี้ เรื่องแบบนี้มันไม่น่ายังมีคนเชื่ออยู่นะ เออ ยังมีคนจ้องคนเชื่ออยู่เนี่ยครับเนี่ยไปหลอกลวงอะไรเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดนะ เออนะครับเนี่ยดู อยากจะต่ออายุไขก็มานอนกับอ่ามานอนกับอาจารย์เลยนะเออพอนอนกันมาต่ออายุไขอะไรอ่ะ มันทำไมยังมีคนไปหลงเชื่องมงายการศึกษาก็สูงเลยเสียเงินเสียทองเนี่ยแล้วเนี่ยแล้วมันก็ได้เงินได้ทองไปเท่าไหร่เนี่ยร้อยล้านเนี่ย เนี่ยบางคนก็อ้างตัวเป็นพระบางคนก็อ้างตัวเป็นลูกพระพุทธเจ้า บางคนก็อ้างตัวเป็นลูกน้องพระพุทธเจ้า เอ่ออะไรอะไรเนี่ยมันมันบ้ากันใหญ่แล้ว ต้องดำเนินคดีให้เร็วๆหน่อยนะ อืม นะ มีอะไรบ้างครับน่าสนใจครับโอ้โห ตำรวจบางนาเชิญตัวเยาวชนสามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ยิงนักศึกษาคู่อริตายหนึ่งบาดเจ็บหนึ่งมาที่สน.บางนาล่าสุดตำรวจทราบตัวบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วเนี่ยดูยิงกันตายดูไม่ไหวนะ เออ เยอะนะ ตีกันไปตีกันมา นอกนั้นก็มีแต่เรื่องดอกเบี้ยครับร้อยละสามต่อวันโอ้โห อย่าไปกู้เลยครับ เอาจะเอาเงินที่ไหนเมื่อคืนเนี่ย อืม เดี๋ยวดูนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะพี่เดก็อ่า อืม เออลืมไปวันนี้นะครับหนุ่มกะลาเขาบวชที่วัดบวรนะครับเขาเชิญผมไปด้วยพอดีผมติดธุระอยู่ที่โคราชไปไม่ได้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวบวชแล้วเดี๋ยวไปกราบหลวงพี่แล้วกัน นะวันนี้เขาจะบวชแล้วครับหนุ่มกะลานะเขาไม่ได้บวชหนีเมียอะไรต่างหนีหนี้อะไรไม่มีนะเขาบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่เขา นะครับบวชวันนี้รู้สึกจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นบ่ายสองนะ นะครับนะที่วัดบวรนะครับคุณหนุ่มกะลาบวชก็อนุโมทนานะครับอโหสิกรรม นะเขาโทรมาลาผมแล้วอืม เขาก็เชิญผมไปด้วย เออ อืม คดีหนุ่มกะลาก็ ก็เดี๋ยววันวันวันจันทร์หรืออะไรเนี่ยผมก็จะคุยกับทางคุณจูนกับคุณหนุ่มกรรชัยเขานัดไว้นะครับ นะเรื่องในครอบครัวเขาเดี๋ยวมันก็จบไม่มีอะไรนะครับก็ฝากชาวเน็ต อย่าไปยุ่งวิจารณ์เรื่องเขาเยอะครอบครัวเขา นะเชื่อผมดิเดี๋ยวเขาคุยกันได้ไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องคุยเรื่องข้อกฎหมายก็คุยเรื่องว่าเราจะ แยกย้ายแบ่งสมบัติแบ่งหนี้แบ่งอะไรยังไงกันก็แค่นั้นก็เดี๋ยวก็คงจบแล้ว ไม่มีอะไรนะครับเรื่องคุณหนุ่มกับครอบครัวเขาไม่มีอะไรนะครับ อยู่ไม่อยู่ไม่ได้ก็ต้องเลิกลากันไปแค่นั้นแหละ นะลูกเต้าเขาต้องช่วยกันดูแลคุณหนุ่มก็ยินดีจะดูลูกเขาก็พยายามอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ครอบครัวเขา เชื่อผมนะ เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็คุยกันได้ครับไม่มีอะไรนะครับ อืม อืม เครื่องบินพาณิชย์ มาเอ่อมาจากดูไบลงจอดสนามบินอู่ตะเภาแต่ล้อไม่กลางก่อนถลายออกนอกรันเวย์โอ้โหน่ากลัวนะ อืม เออนะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ อืม ไล่ล่าโชเฟอร์แท็กซี่กว่าสิบกิโล เบี้ยวค่าเช่ารถตัด จี พี เอส หนีโอ้โห ญาติเจ้าของอู่ตามจับเองขับรถไล่ล่าโชเฟอร์แท็กซี่กว่าสิบกิโลเบี้ยวค่าเช่า ถอด จี พี เอส หนีด้านเจ้าตัวแจงไม่ได้หนีแค่โมโห เลยถอด จี พี เอส ทิ้ง นะ โมโหแล้วจะไปถอด จี พี เอส ทิ้งทำไม ไอ้แบบนี้มันเขาเรียกว่า ยักยอกหรือไม่ก็ลักทรัพย์มีสองอย่าง ถ้ารถอยู่ในความดูแลแล้วเบียดบังเอาไปเนี่ยอันนี้ก็ยักยอก นะครับโดนแน่ติดคุกอ่ะ อืมไม่ไหวอ่ะ ทลายผับดังพบทั้งยาเกิดอ่าพบ พบพบทิ้งยาเสพติดเกลื่อนพื้นฉี่ม่วงเป็นร้อยชลบุรีนี่นะครับ เนี่ยถามว่าตำรวจไม่ต้องรับผิดเหรอผู้ว่าไม่ต้องผิดเหรอ อืม อืม อุทาหรณ์นะครับเบรกมือพังรถเก๋งไหลลงคลองสามชีวิตแม่วัยหกสิบเอ็ดลูกสาวสามสิบเอ็ดหลานวัยสามขวบติดอยู่กลางน้ำหวิดดับ โอ้โหนี่น่ากลัวนะเนี่ยรถลาต้องบำรุงรักษานะ เออ อืม หนุ่มเจ้าของร้านทุเรียนอยากตอบแทนพี่ๆคนเก็บขยะวางทุเรียนไว้ให้เป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆเพราะเก็บเปลือกทุเรียนสะอาดมากแต่เจอมือดีมาหยิบฉกไปวงจรปิดจับภาพไว้ได้ทันไม่ย่อท้อวางใหม่อีกคราวนี้ได้สมใจ เออนะ ก้มหยิบมือถือขณะขับรถชนท้ายห้าคันนี่นะครับขับรถขับลาก็อย่าไป เรียกอะไร อย่าไปเล่นมือถือเกิดอุบัติเหตุ นะช่วงทางเบี่ยงก่อนถึงสามแยกไฟแดงเก้าหลวงตำบลบางปะกงฉะเชิงเทรามีรถเสียหายห้าคันบาดเจ็บสาม โดยรถกระบะสีเทา ด้านหน้าพังเสียหายเสียหลัก นะครับเนี่ยนะครับ ขับรถไปหยิบมือถงมือถือเล่นมือถือบางคนก็โทรศัพท์ไปขับไปตุ้ม นะต้องระวังนะฮะ ไม่ได้จัดงานบวชทุกสัปดาห์เจ้าวาดโต้ร้องเรียนวัดเสียงดังอืมเดี๋ยวนี้ก็วัดเวิร์ดก็ถูกร้องเรียนนะ สวดเสียงดังก็ร้องเรียนตีระฆังเสียงดังก็ร้องเรียน เออมันก็เดี๋ยวนี้คนเรามันก็ <laughs> ร้องเรียนกันเยอะนะ นะอืม จัดงานบวชก็เสียงดังก็ไม่ได้ชาวบ้านก็ไม่พอใจ แล้วก็ไปร้องเรียนว่ามีการยิงปืนวัดก็บอกไม่ใช่จุดประทัดแต่จุดประทัดที่ไม่น่าจุดนะ เพราะอะไรงานบวชงานอะไรต่างมันจะจุดทำไมประทัด มันต้องการความสงบนะจริงๆมันก็อันนี้ก็วัดก็ต้องไปลองพิจารณาดูนะ เอาแต่พอสมควร วัดกับบ้านมันต้องพึ่งพาอาศัยกัน นะ อืม นอกนั้นก็มีพวกจับยาเสพติดอะไรต่างนะ อืมน่าจะ